บ้านใบเฟิร์นพัสกรยอมรับตรงต่อสังคมซุ่มมีลูก เปิดบ้านพัสกรหลังใหม่ใหญ่โตสวยอลังเป๊ะปังทุกมุม หลังจากมีปัญหากับผู้รับเหมาจนเป็นข่าวดาราใหญ่โต ทำให้บ้านในฝันที่ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องเสร็จล่าช้าออกไปนานพอสมควร ในที่สุดตอนนี้บ้านใหม่จากน้ำพักน้ำแรงของสาวใบเฟิร์นพัสกร บุตรสาวคนสวยของตลกชื่อดังจตุรงค์มกจก ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาอยู่ได้เป็นที่เรียบร้อย แต่แล้วจตุรงค์เปิดใจไม่อยู่บ้านใหม่ใบเฟิร์น เพราะน้อยใจไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่ไป ต้องบอกก่อนว่าเราภูมิใจที่เขาสามารถสร้างตัวมีบ้านหลังใหญ่สวยอยู่ แต่ในความรู้สึกของเราบ้านที่เราอยู่มันก็มีความสุขแล้ว อยู่กันมา ยี่สิบ ปีผ่อนหมด จบเป็นที่เรียบร้อย เรากลัวว่าเราเข้าไปอยู่ที่บ้านเฟิร์นแล้วจะเป็นภาระอยู่ เรากลัวว่าจะต้องไปช่วยผ่อน ไม่มีอะไร ไม่ได้มีปากเสียงกันอะไร แต่จริงๆตอนแรกก็มีบ้างนะ เพราะว่าเรามีบ้านอยู่แล้วจะซื้อใหม่ทำไม แม่กับน้องเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว บ้านที่เราอยู่ยังไงล่ะ แต่เรื่องของเรา คือเขาอยากให้แม่ไปอยู่บ้านสวยๆมีความสุขเท่านั้นเอง เขาก็คิดดีแต่ละคนคิดในมุมกับเรา ถาม แต่ที่บอกว่าอยู่บ้านเดียวกับบุตรสาวใบเฟิร์นไม่ได้ เพราะนิสัยไม่เหมือนกัน จตุรงค์เวลาคุยอะไรเหมือนกันก็ต้องชนกัน ชะงักกัน เพราะฉะนั้นเขาเหมือนเราซึ่งแรกๆเราก็แบบว่าทำไมมันเป็นคนแบบนี้ แต่พอเรามานั่งคิดดูก็รู้เลยว่าอ้อเหมือนเราเองมากๆ เหมือนเรามีปากเสียงกับตัวเอง นิสัยเหมือนเรามาก และก่อนหน้านี้นั้นใบเฟิร์นได้โพสต์คำยอมรับว่ามีบุตรมีแฟนแล้ว หลังจากที่เพิ่งออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นโสดไปเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้ดูเหมือนว่าในตอนนี้สาวใบเฟิร์นนั้นมีหนุ่มมาดามใจใหม่ไม่ให้โสดแล้วนะคะ เพราะล่าสุดนั้นสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงใน ไอ จี ของตัวเองไปเมื่อวานว่ายอมรับตามตรงค่ะ ว่าในตอนนี้มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็มีบุตรด้วยแล้วด้วย ซึ่งพี่เขาเป็นคนน่ารัก เวลาเลิกงานเขาจะคอยมารับดูแลตลอดเลยโพสต์ดังกล่าวพอซูมภาพไปไว้ เธอก็ลงไว้นั้นก็พบว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือคุณโหน่งชะชะชาตลกชื่อดังของเมืองไทยนั่นเองค่ะ แม้ไอเราก็นึกว่ามีแฟนใหม่แล้วจริงๆที่ไหนได้ อำกันแบบขำๆนี้เอง งานนี้ก็มีคนพากันมาแวะขำกระจายกันเลยทีเดียว แต่ว่างานนี้คุณพ่อจตุรงค์เขาจะว่ายังไงบ้างล่ะคะเนี่ย บุตรสาวออกมาโพสต์ภาพข้อความแบบนี้ คุณโหน่งเขาจะโดนพ่อว่าไหมนะ